บทสวดที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสาสาเตวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทสวดที่แปดธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ บทสวดที่เก้าสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสโบคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทสวดที่สิบจินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโป เสทีกินจิเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสาลีปุตโตภวันตุเม สิทธิลาพังชนาละเยมณีจินดาปิยังจะทานังสัพพะเช สัพเพชนาพหูชนามะปิยังมะมะ บทสวดที่สิบเอ็ดสักกตวา สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธสะโสติพุทธสะพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปสะมะนังธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปสเมนตุเตหนึ่ง บทสวดที่เจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิศาสตร์สาเตวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทสวดที่แปดธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหิติ บทสวดที่เก้าสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสโบคลา เอสาภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ บทสวดที่สิบจินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนางอุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโป เสทีกินเจเทโวเยสักโกปัจชังคสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลีปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทานังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ บทสวดที่สิบเอ็ดสักกตวาสักกตวาพุทธรัตนังโอสถโอสถังอุตตมังวลังหิตังหิ หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเตสักกตวาธัมมะรัตนังโอสถังอุตตมังวลังปาริลาหูปสามนังธัมมะเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวุปสเมนตุเตสอง บทสวดที่เจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสาสาเตวมนุสสานังพุทโธภควาติบทสวดที่แปดธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวิญโยหิติ บทสวดที่เก้าสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสโบคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทสวดที่สิบจินดามณีปิยังมันตังจินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะท่านังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ บทสวดที่สิบเอ็ดสักกตวาสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสักกตวาธัมมะรัตนังโอสถังอุตตมังวลังปริลาหูปสามนังธัมมะเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปัสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปสเมนตุเตสาม บทสวดที่สิบสองพระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกลาทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสัพอุเลสัพพคุณากโล หะทะเยเม อนุรุทโธ สารีปุตโต จะ ทักขิเน โกณฑัญโญ ปิฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโน จะ วามะเก ทักขิเน สวเน ไมหัง อาสุง อานันทราหุลา กัสสโป จะ มหานาโม ภาสุง วามโสตะเก เกสโต ปิฏฐิภาคัสมิง สุริโยวะปภังกโร นิสินโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิงปุงคะโว กุมารกัสสโป เถโร มเหสี จิตวาทโก โส ไมหัง วัฑฒเน นิจจัง ปติฏฐาสิ คุณากโร ปุณโณ อังคุลิมาโล จะ อุปาลี นันทสีวลี เถราปัญจะ อิเม ชาตา นราติ นราเตติลกามะมะ เสสาเสติมเหมหาเถราวิชิตาชินสาวกา เอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสา ชลันตาศิลเตเชนะอังคามังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตะกัง ทัชกังปัชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกัง คันธโมลปริตัญจะอาตานาติยสุตตะกัง อากาเชสชนังอาสิเสสาปากาลสันทิตา ชินานาวรสังยุตตาสัตตปากาละละลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชตุปทวา อเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสา วัสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเล ชินาปัญชลามัชชิมหิวิหะวิหารันตังมหีตะเล สทาปเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุวานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจรามิชินะปัญชเลติ